ดื่มเยอะหน่อยเว้ย
เฮีย
ตะกี้ยังไม่เมาเลยเมาเร็วจัง
ไม่ได้ก็ดิ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
จะรอลูกกูแล้วไอ้เฮียนี่
เว้ยวันนี้ อะไร
สวยไหมครับ
เมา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 
ไม่รอฟังเพลงก่อนเหรอคะ
ใจง่ายเขาอุ้ม
สัก
สปริงจะร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
ไม่สนใจฟังเพลงก่อนเหรอคะ
ฟังจัดมาเลยเพลงมาเลยมีเพลงอะไรจัดเลยน้อง
ฟังตรงนี้มันน่าจะเสียงดังไปนะคะสนใจไปฟัง
ไม่เป็นไรขึ้นเวทีร้องเลยฟังได้
เอาไม่ได้อยาก
เมาแล้วฟังแล้วหมดอ่ะ
ร้องเลยครับร้องเลยครับพี่ผมเมาอยากคุย
โทนี่
ใช่ครับคุยไม่ค่อยรู้เรื่องครับคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ถ้าจะร้องรีบ
ร้องหวานเลยวันนี้
ต้องไปเอาของท้ายรถที่ผมจะเอาให้
เดี๋ยวพี่ผมจะแฮงนะครับ
เดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่อง
ได้ครับเดี๋ยวพี่ผมแฮงเอา
หน่อยเว้ย
เพื่อนตั้งแต่เพื่อนตั้งแต่เพื่อนตั้งแต่เพื่อนไอพี่โจเนี่ยเขาจะขึ้นไปร้องเพลงอ่ะพี่โจ
เอาดิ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 
อันนี้ครับอาจารย์ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
เชิญเลยครับขึ้นมาเลย
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาเลยฟังได้อยู่แล้ว
เมาเอา
ไปฮะแขกผู้
มาแต่ฟังได้ครับมาแต่ฟังได้
อยากฟังไอ้โจร้องเพลงเหมือนกันนะอยากฟังไอ้โจร้องเพลงเหมือนกันนะ
อันนี้คนดังนะ
มาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนสามคนนี้ก่อน
เอาคนไหนเอาคนไหนเอาคนไหน
นี่ครับสามคนนี้เลยครับเขาจะขึ้น
เชิญเลยครับผมสามสาวนะฮะ
ลูกพี่เราเมาแล้วเนี่ยลูกพี่เราเมาเนี่ย
ใช่ครับ
เดินมาขนาดนี้
ใช่ครับ
เอาเลยร้องเลย
บนเวทีเลยครับผมอยากมีเพลงอะไรมอบให้กับผู้มีเกียรติบนงานนะเชิญเลยฮะ
หนักกว่าหน่อย
เลยจ้า
หนีเมา
ดูตึงเครียดมาก
ตอนแรกยังเสียงแบบปกติอยู่เลยนะเนี่ย
เหมือนมีไฟนะ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
ครับผมเชิญเลยฮะ
ร้องเลยเพื่อนวันนี้วันดีเว้ยเมาแล้ว
เปิดเวทีแล้วน่ะ
คออ่อนคออ่อนไม่ค่อยได้กินไง
ไม่ค่อยได้ดื่มมาดูเลยอีกกระป๋องนะ
กับลัง
จัดเลยเพื่อนจัดเลย
และสามสาวหันหลังให้แล้ว
มีเสียงด้วย
จริงด้วย
จัดเลยจัดเลย
สรุปร้องไหมครับเนี่ย
ร้องไหมฮะร้องไหมฮะ
ร้องเลยร้องไม่ร้อง
ไม่เดี๋ยวพี่โจ๊กใช้รถเนี่ยเขาต้องเก็บรถกลับ
พอดีว่าเห็นบอกว่านักร้องเขาดีลไว้ว่าร้องได้แค่ส่วนตัวค่ะ
เอาจริงเหรอชอน
ใช่
ไม่
ทำไมเราสี่คนเป็นคนอื่นกันไปแล้วอ่ะ
ต้องถามพี่เลิฟนะพี่เลิฟ
ว่าไง
ดิวไว้ร้องส่วนตัวได้ไม่ใช่หรอ
ดิวไว้ร้องส่วนตัวดิ
ไม่ได้ร้องสาธารณะดิ
ใช่ ไม่เอางี้
ทำไงล่ะทีเนี้ย
พี่เขา
อันนั้นบวชอะไรกันฮะสามคนเลย
ของจริงเฮีย
ใช่หรอ
พรุ่งนี้พี่เขาไม่ได้เมาก็
โอ้ยหลงเพื่อน
แล้วงั้นพี่ก็ฝากนัดนักร้องให้เขาหน่อยแล้วกันนะ
เฮียวันไหลครับพรุ่งนี้วันไหล
ป่ะไอ้เฮีย
เฮียหลงสุดว่ะพี่ควีนสวัสดีครับพี่ควีน
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่งปวดชิบหายเลยเว้ยเมาดีจังเว้ยวันนี้สามกระป๋องอยู่เลยวันนี้
แอมหิวข้าวอ่ะอยากกินพะโล้อ่ะ
โอ้ย
วันนี้ทำพะโล้เป็น
พะโล้ยายนง
สี่กระป๋องเองก็เดี๋ยวจะเมาเกินไป
อย่าลืมตกของหวานด้วยส้มๆเลยลูก
โอเคแม่
อยากกินผลไม้อะครับ
พี่โจมีคนมัน
โดนห้ากระป๋องก็จำอะไรกันไม่ได้เลยทีเดียว
ฮะ
ส่งข้าว
ส่งข้าว
ลูกใหญ่เลยสัตว์
คนฝากข้าวมาให้คุณโทนี่อะค่ะ
เฮีย
อ๋อ
ลูกนี้มึงจัดลูกนี้
1007ครับ สรุปมีคำใบ้ไหมครับว่าใคร
แซม
เป็น
1007ครับ
อันที่คอ
เขาบอกว่าให้ไปฟังเพลงคนไกลอะค่ะ
โอ้โหนี่คือใบ้ใช่ไหมครับแบบนี้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้โห
อะไรนะลูก
รายการไอดอลไฟป่ะวะพี่อันนี้
เมาดีกว่าลูก
อันนี้อะไรเอา
สวนเอา
ไม่มีอ้วก
ตาไม่รู้
เทนไฟเทนแล้วเนี่ยเมาจัดเลยกู
มีแต่นักมวยตัวเป้งอ่ะ
สั่งยังเนี่ยสั่งยัง
กลางเลยเมาลึกเลยวันนี้ไม่สั่งหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่สั่ง
คุยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ใส่
คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
เพื่อนมุ้งแน่นอน
วันนี้คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
เอาแล้วที่เดียวนักร้องส่วนตัวไว้นี่ยังต้องร้องอยู่ปะคะเนี่ย
มัน เฟี้ยว
ไอ้
ถ้าแบบนี้นักร้องเสียเวลาแย่นะคะเนี่ย
ญาติ
จำอะไรไม่ได้ด้วย
คนไก่
ทำอะไรไม่ได้แล้ววันนี้โทนี่พี่ลืมหมดแล้ววันนี้
เมาที่งานเมาไงชิวๆทำบุญบ้าน
เยอะไปหน่อยเว้ยเอ้ยอยากตายเว้ย
พี่เมาอีกแล้วอะ
คณะเชิดสิงโตอ่ะตอนเนี้ย
หมออีกคนนึงหมออีกคนนึงมาริ
น้องรู้สึก
ชอบคุณทำอะไรน้อง
หลานเชี่ย
หมอย้อยปะ
ก่อนหน่อยหลานเชี่ย
ช่วงนี้เขาไปโรงพยาบาลบ่อยเหรอคะไม่ค่อยสุขภาพไม่ค่อยดีนี่
ใช่ แล้วก็เพยๆด้วยชุดจีนหน่อย
เกาะ
ใครวะ
เพ่ยเพ่ยเหรอ
ไหนไหน
ใช่
อันนี้หมายถึงดาราหนังจีนใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
ดีอยู่ไหม
ไม่
โปรอะไรเนี่ยซื้อ10 แถม 2ด้วยอ่ะ
เกลเหรอ
ดูทรงแล้วลูกแม่ว่าไม่น่าสั่งเมาลูกแต่เมาหลับ
หนูก็ว่าไม่น่าสั่ง
น่าจะเมาทุกครั้งที่เจอแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่
ดื่มหนักเว้ยดื่มหนักทุกวันเลยนะบอกไว้ก่อน
เหม่อปะ
ใครวะ
ไม่เหม่อค่ะ เต็มหน้าเลย
แล้วตอนนี้เป็นไงเฮียตอนนี้เป็นไงโสดไหม
พี่ปาปล่อยหน่อยพี่
อ๋อยังงงอยู่เลยลูกว่าใคร
ฟังรู้เรื่อง
เป็นรัก
โอ้โห ขึ้นญี่ปุ่น
ขอเสียงสาวโสดด้านหน้าหน่อยดิ
ไม่เล่นเหรอ แต่ไม่เล่นก็ไม่น่าใช่นะ
เมียน้อย
น้อย
ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ
เมียน้อย
จะจะจะเฮ้ยเขาสุดหมดแล้วลองคำนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิ่งไปแล้วแหละมารี
เฮ้ยเฮ้ยเอาน้องได้หน่อย
ไม่มีสติแล้วแหละ
เหมือนคุยกับคนบ้าแล้วตอนเนี้ย
อุ้ย
เดี๋ยวสักวันนะจะรวบรวมสัก10 กว่าคน
เมียน้อย
ตั้งกองทัพได้เลยนะตั้งแก๊งได้เลยอะ
แบบ ไปหาเขาพร้อมกัน10 กว่าคนอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเรา ต้องยอม เออ หลาน
ตายแล้วไปไปจะตายแล้ว
เหลวลูก
เมียน้อย
คืออะไร
ไปจะตายแล้ว
เมียน้อย
เมียน้อยเฮีย
กว่าคนอ่ะ
คนไกลมันแปลได้หลายอย่างครับ มันแปลคนที่เคยฟังกับเราหรือคนที่อยู่ไกลจริง
ตีแบมแบมไม่เซอร์ไพรส์มึงพาลูกมาด้วย
ภาษากิน
ใครพูดอะไรวะไม่ได้ยิน
อ่ะเดี๋ยวลูกจะเมาไม่ได้นะลูก
ใครลูกมึง
ไม่มี
ใครลูกมึง
เอ้า แม่เองแม่เอง
ส่วนฉันเป็นควายที่เสียเธอไป พอได้ไปรักควายอีกตัว
ไปไหนไปไหนหนูก็ไปรับคนนะ รับเบลเหรอ
หอบ
อ๋อรับนิมไปไหนไปไหนต่อ
ไม่ว่าวันนี้คงคุยไม่ได้การลูก
ใช่เขาเมาแล้วมารีเราสลายตัวเหอะ
เมาแล้วครับเมาแล้วงานนี้
ยังไงก็ยินดีนะที่กลับมา
เบอร์โทรเบอร์อะไรอ่ะ ขอเบอร์หนุ่มรีกับหนุ่มสปริงไว้ก่อนสิลูก
ได้ครับ
ได้
8443ครับ
เมางี้ไม่ดีเลยเว้ย
เดี๋ยวพี่ไปหา
เดี๋ยวจดแม่อีกทีหนึ่ง
อันพูดเดี๋ยวมาแป๊บนึง
18443
อืม คิดไม่ออก
เมาครับเมาอาจจะจำเสียงไม่ได้ครับขอโทษแทนพี่เฉินด้วยครับ
เพื่อนนี่ก็น้อง
โชคดีเว้ยเพื่อน
เพื่อนพี่น้อง
เพื่อน
เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
ต้องกดอุ้มหนู
เอ้ยเซล่าโชคดีเพื่อน
ลูกนี่ไม่เต็มบ้านกันเลยเหรอเมียเยอะสักขนาดนี้
เอาพี่เฉินเมาหลับไปแล้วโอ้โห
แค่เมาหลับแล้ว
เมาหลับแล้ว
หมดสติ
แค่เมาหลับแล้ว
มาหลับไปแล้วครับมาหลับไปแล้วครับ
นะครับอาจารย์
เอามาครับเดี๋ยวพาขึ้นห้องนอนนะครับเดี๋ยวพานอน